คือคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ลงได้ลงคลิปไปนะครับแล้วก็บรรยายว่าทาง Apple ได้ ทำโฆษณาเหยียดไทยนะครับ จนทำให้กระแสของ Apple นี้โดนตีกลับ ทุกคนต่างก็ หลายคนต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ โฆษณา โฆษณาชุดนี้นะครับว่าเหยียดด้อยค่าคนอื่น ซึ่งงานนี้ Apple นั้นก็คงจะทนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหว ก็เลยได้ออกมาขอโทษ นะครับก็เลยได้มาออกมาขอโทษที่ ไม่ศึกษาเรื่องราวต่างๆในประเทศไทยให้ดีและก็ ขอโทษในสิ่งที่โฆษณาชุดนี้ สื่อออกไปในแง่ลบ นะครับ ผมมองนะครับผมมองว่าการขอโทษแอปการขอโทษของ Apple ครั้งนี้ผมมองว่ามันยังไงยังไงอยู่นะคือ Apple เขาไม่ได้ลบคลิปต้นฉบับออก เขาไม่ได้ลบออกเลย คือถ้าจะขอโทษกันแบบจริงใจก็ควรที่จะลบโฆษณาต้นฉบับออก ออกจากสื่อโซเชียลทั้งหมด แล้วก็ทำโฆษณาขึ้นมาใหม่ แก้ตัวใหม่ว่างั้นเถอะก็ให้มาถ่ายทำที่ไทยแล้วแล้วก็พยายามที่จะ นำเสนอในมุมมองของไทย ในสถานที่ต่างๆของไทยให้มันดีขึ้น เพื่อเป็นการขอโทษ อันนี้เป็นส่วนเรื่องส่วนตัวของผมนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของผมซึ่งผมว่าน่าจะทำแบบนี้ การที่ขอการที่ Apple ออกมาขอโทษเนี่ย มันจะมีความจริงใจไหมหรือไม่มีความจริงใจอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับผมก็ไม่ได้ขอวิพากษ์วิจารณ์ตรงจุดนี้แต่สำหรับผมมองว่ามันมันดูจะไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่ ถึงแม้การขอโทษไปแล้วแต่คลิปต้นฉบับก็ยังไม่ได้ลบออกมา มันก็ยังเป็นกระแสต่อเนื่องล่าสุดซัมซุงก็ออกโฆษณามา ออกโฆษณามาคล้ายๆว่า มาตอกหน้า Apple แล้วล่ะโฆษณาของ Samsung อ่ะ ซึ่งโฆษณาของ Samsung นี่มันก็คล้ายๆว่าแบบ มีนัก ดนตรีคนหนึ่งละเก็บ ซาก เครื่องดนตรีเก่าๆผูเอามาเล่นต่อ มันเหมือนกับเป็นโฆษณาของซัมซุงนี่มันเหมือนกับเป็นโฆษณาต่อจากของ Apple เลยนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นการ ตอกหน้าหักหน้าของ Apple ไปด้วย คือต้องยอมรับว่า Apple กับ Samsung นี่คือเป็นคู่แข่งในด้านการตลาดก็มาอย่างยาวนานแล้วครับ ต่างคนก็ต่างเสนอโปรโมชั่นต่างๆที่มาทับถมกันมาเกทับกันว่าใครจะเหนือกว่าใครว่าใครจะดีกว่าใคร นะครับ แล้วก็ Apple นั้นก็ออกมาขอโทษนะครับแต่ว่าผมผมเชื่อว่าภายหลังจากที่ Apple มาขอโทษผมเชื่อว่า กระแสสินค้า Apple ในไทยนี้ก็คงจะยัง ยังถือว่าดีอยู่คงจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักนะครับเพราะว่าที่ไทยคนก็ใช้อุปกรณ์ ไอ ที ของ Apple นี่ก็เยอะนะครับแล้วก็ คิดว่าคงจะมีการใช้ต่อไปแหละ ถึงแม้ว่าจะมีโฆษณาชุดนี้ออกมามันก็คงจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนักนะครับ